แต่ของเขาของเราก็ไม่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมีมากด ใครมีมากด สาธุ ครับวันนี้เป็นงานบวชนะครับนายวีรภัทรดินหรือเทียนนามกุลเทียนทองนะครับ นายวีรภัทรดินเทียนทอง นะครับ ขณะนี้ก็นำนาค เวียนรอบอุโบสถณพัทธสีมาวัดวันยาวล่างตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ ในวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายน 2563 นะครับ สาธุ ชมตัวเองใน YouTube ได้นะ คนสวยๆชมตัวเองใน YouTube ได้ เดี๋ยวลง YouTube ไว้ให้ งานบวชนาคดินครับ ข้างหลังเดินเรียบร้อยอย่างฮะอนุโมทนา สาธุ อนุโมทนา อนุโมทนา สาธุแม่ อนุโมทนา แม่ชื่นใจจังรับเสียงดังอนุโมทนา ครับนี่ครับ ชื่นใจชื่นใจ